สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟังรับชมนะครับสบายสบายสกายเซ็นเตอร์นะครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมีเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีนะครับที่รักสวยรักงามรักเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือสาหร่าย Spirulina ของบริษัท ดี เอ็กซ์ เอ็น นะครับซึ่งเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับในสาหร่าย ของบริษัท ดี เอ็กซ์ เอ็น ก็จะมีสารอาหารที่ครบถ้วนตามที่ร่างกายของเราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนวิตามิน เอ อี ดี นะครับโปรตีนวิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนสารเบต้าแคโรทีนแล้วก็คลอโรฟิลล์นะครับที่สำคัญมีคลอโรฟิลล์ชนิดเข้มข้นเลยนะครับมีอยู่ในสาหร่าย Spirulina ของบริษัท ดี เอ็กซ์ เอ็น ประโยชน์และก็สรรพคุณเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายขับไขมันส่วนเกินเพิ่มภูมิต้านทานต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระฟิตกระชับปรับสัดส่วนนั่นเองนะครับสุภาพสตรีที่ต้องการลดไขมันลดส่วนเกินหรือลดสัดส่วนนะครับขอแนะนำให้ทานก่อนอาหาร ยี่สิบ เม็ดนะครับ ยี่สิบ เม็ดก่อนอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่ท่านทานสาหร่ายแล้วความรู้สึกหรืออาการหิวก็จะน้อยลงท่านก็จะทานข้าวได้น้อยลงนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนที่ทานสาหร่ายแล้วสามารถลดหุ่นหรือลดสัดส่วนได้แบบฟิตกระชับปรับสัดส่วนฟิตทุกส่วนเลยนะครับขอย้ำว่าฟิตกระชับปรับสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษและก็สุภาพสตรีนะครับท่านที่สนใจในการดูแลสุขภาพดูแลร่างกายสาหร่าย Spirulina เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทานผักผลไม้หรือรับประทานอาหารไม่ครบครบหลักโภชนาการนะครับสนใจก็ติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง สบายสบายสกายเซ็นเตอร์สวัสดีครับ